สวัสดีครับกับข้างหลังผมนี้ จี เค กับตี๋ออกรถร้อยเดียวแน่นอนครับ จี เค จะเป็นโฉมก่อนหน้าโฉม Minor Change นะครับซึ่งแต่ละโฉมเนี่ยมีเสน่ห์นะครับแล้วก็ต้องบอกว่ามีรูปลักษณ์ที่แตกต่างนะครับมี Minor Change แล้วยังไม่ Minor Change ซึ่ง จี เค เนี่ยเป็นรถที่เริ่มผลิตตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า โฉมแรกเขาก็จะเป็นโฉมนี้ แล้วก็ change มาเป็นก่อนข้างหน้าแล้วก็มาเป็นโฉมนี้ ซึ่งที่นี่ จี เค เกียร์ธรรมดามีอยู่ ห้า คัน เกียร์ออโต้ อันนี้ออเดิร์ฟเกียร์ออโต้ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด คัน มีทุกสี ที่สำคัญทุกคันออกรถร้อยเดียว แม็กใหม่ยางใหม่ สเกิร์ต มีทั้งติดสเกิร์ตและไม่ได้ติดสเกิร์ต ลูกค้าสามารถเลือกได้ ลายแม็กนี่เลือกได้เลยนะครับ ส่วนเกียร์ธรรมดาเนี่ยเราใส่สปริงให้ ใส่สปริงให้นะครับ ต้องแม็กเป็น Spoon เป็นอะไรนี้ให้เลยนะครับทำเป็นแนวซิ่งเลย จี เค วันนี้ร้อยเดียวลูกค้าบอกให้ผมพัก ผมบอกจะพักได้ยังไงครับ ในเมื่อวันนี้ลูกค้ายังต้องการขนาดนี้ ต้องเต็มที่ครับ หยุดไม่ได้กับเนี่ยครับ จี เค เลือกได้เลยครับ ทุกคันร้อยเดียว ภายในเนี่ยนะครับ รถทุกคันเนี่ยผ่านกระบวนการผลิตมาแล้ว เหมือนผมบอกว่ารถทุกคันเนี่ยพร้อมแล้ว พร้อมที่ท่านจะให้เป็นเจ้าเข้าเจ้าของจับจอง มีตั้งแต่ตัว S ยันตัว อาร์ เอส รถตัว S นะครับ ตัว S ก็คือว่าเป็นตัวที่ตัว low สุดเลยไม่มีฟังก์ชันพวงมาลัยไม่มีอะไรเลยนะครับ แล้วก็มาเป็นตัวท็อปสุดก็จะเป็นตัว อาร์ เอส อาร์ เอส ก็คือจะเป็นตัวนี้ ผมมี low สุดจนถึงท็อปสุดนะครับ ฉะนั้นลูกค้าที่หาอยู่เนี่ยก็ไม่ต้องผิดหวังนะครับ มาได้เลยครับ low สุดยันท็อปสุดมีทุกรุ่น เอส วี ถามว่า เอส วี มีไหมก็มี เอส วี มีตั้งแต่โฉมโฉมที่ยังไม่ minor change ยันโฉมที่ change เลย ฉะนั้นมีทุกสีทุกรุ่นทุกตัวสำหรับ จี เค ลูกค้าที่หาอยู่วันนี้กล้าการันตีว่า จี เค ออกรถร้อยเดียว มีให้เลือกเยอะมากมาย สเกิร์ตนะครับ ถ้าไม่ชอบเลือกแบบมาแคปมาให้เซลล์ดู ไม่เก็บตังค์ท่านให้ครับ ติดให้ฟรีครับ เหมือนเดิมครับ เลือกได้เลยครับ บอกเซลล์ได้เลยนะครับผมสำหรับ จี เค ใครที่หาอยู่ไม่ต้องใช้เงินออกรถร้อยเดียว ฉะนั้นมีหมดเลยครับ ผมการันตีว่า จี เค เนี่ยเกียร์ธรรมดาผมมีไม่เยอะ ใครที่หาอยู่ จี เค เกียร์ธรรมดา ถ้าชอบแนวรถแบบ ห้า ประตูเล็กๆ ขับสบายๆนะครับ ใส่ยาง สิบห้า ไม่มีปัญหาเลย มาเลือกได้เลย มีให้ครบนะครับ จบที่ตี๋ร้อยเดียวกับ จี เค ฝากไว้ด้วยครับ วันนี้ จี เค จี เค ร้อยเดียว